พี่ๆน้องๆคะวันนี้มาทำข้าวต้มปลาทอดกันดีกว่า วันนี้หนิงใช้เป็นปลาสร้อยค่ะ ตัวใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็ก้างเยอะด้วยจะเอาปลามาแล่แล้วก็ดึงก้างออกให้หมดเลย
ก็
เสร็จแล้วก็ทาด้วยเกลือผงชูรสแล้วก็พริกไทยค่ะ ที่ตัวปลา ต่อด้วยเอาไปทอดให้เหลืองกรอบเลยนะคะ
แล้วหนิงก็จะนำปลาที่เหลือมาทอดให้เหลืองเลยค่ะ
พอเสร็จแล้วเอาน้ำมันไปเททิ้งแล้วก็สับๆปลาให้ละเอียด จากนั้นเติมน้ำลงไป หนิงเอาปลาไปทอดก่อนเพื่อที่จะให้น้ำซุปไม่คาว ใส่ผักกาดขาวลงไป ต้นหอมขึ้นช่ายแล้วก็ขิงปรุงรสด้วยรสดีกับเกลือแค่นี้ค่ะ น้ำซุปก็จะหอมเข้มข้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำซุปปลาแล้วก็กรองเอาแต่น้ำแล้วเราก็ไปใส่ในข้าวของเราได้เลยค่ะ โปะหน้าด้วยปลาทอดที่ทอดเตรียมไว้แล้วนะคะ โรยด้วยพริกไทยแล้วก็ต้นหอมผักชีนิดนึง เสร็จแล้วค่ะข้าวต้มปลานะคะ น้ำซุปนี่ไม่มีกลิ่นคาวปลาเลยทุกคนแล้วหอมมากนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ